ตอนที่ 1 ประวัติกีฬาฟุตซอล
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการเล่นฟุตซอลกันนะครับ เอาสิ แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะเล่นได้เหรอ ศึกษาไว้ก็ดีนะครับ จะได้ดูอย่างสนุกไปด้วยยังไงล่ะ
ประวัติและที่มาของกีฬาฟุตซอลนั้น ฮวนคาร์ลอส เซเรนีได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ให้กำเนิดกีฬาฟุตซอลขึ้น มีการบันทึกไว้ว่ามีการเล่นครั้งแรกที่เมืองมอนเตวิดีโอ ประเทศอุรุกวัย เมื่อปีคริสตศักราช 1930 หรือปีพุทธศักราช 2473 เพียงเพื่อต้องการให้สมาชิกกลุ่ม YMCA ได้มีการออกกำลังกายในช่วงฤดูหนาว ซึ่งมีหิมะตกปกคลุมไปทั่ว โดยเซเรนีได้นำวิธีการเล่นและกฎกติกาการเล่นของกีฬา2ชนิดคือ ฟุตบอลและบาสเกตบอลมาผสมผสานกัน และจัดให้เล่นบนสนามบาสเกตบอลภายในโรงยิมเนเซียม การเล่นจึงมีวิธีการเล่นด้วยเท้าเหมือนกับฟุตบอล และมีกฎกติกาของบาสเกตบอลนำมาดัดแปลงใช้ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและปลอดภัย ซึ่งกติกาบาสเกตบอลสมัยก่อนนั้นได้กำหนดไว้ถึงการดึง การผลัก การตี หรือทำการใดๆให้ฝ่ายตรงข้ามล้มลงไม่ได้ การฝ่าฝืนถือเป็นการฟาวล์ครั้งที่ 1 และมีการนับต่อเนื่อง ถ้าเป็นครั้งที่ 2 จะหมดสิทธิ์ลงเล่นจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำประตูได้ จึงจะมีสิทธิ์กลับมาลงเล่นได้ การฟาวล์3ครั้งจะต้องเสียจุดโทษ และการส่งลูกบอลเข้าเล่นต้องทำภายใน 5 วินาทีเป็นต้น สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องของกฎกติกาการเล่นให้เป็นหนึ่งเดียวให้เหมือนกันทั่วโลกเช่นเดียวกับฟุตบอลที่ฟีฟ่าดูแลอยู่ และตั้งชื่อเสียใหม่โดยเลือกใช้รากศัพท์จากภาษาสเปนหรือโปรตุเกสคือคำว่าฟุตบอลซึ่งมีความหมายในภาษาอังกฤษว่า soccer ตรงกับภาษาไทยว่าลูกฟุตบอล มาผสมผสานกับรากศัพท์ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ซาลา ซาลอง ซึ่งมีความหมายว่าห้องโถงหรือห้องรับแขก จนกลายมาเป็นฟุตซอลหมายถึงการเล่นฟุตบอลในร่ม
ที่แท้ก็มีประวัติความเป็นมาอย่างนี้นี่เอง